อย่าลืมกด sub และเช็ค sub ด้วยนะครับ บางที YouTube อาจจะ cancel sub ของคุณเอง อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
อย่าลืมกด sub 2ครั้งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการกดติดตาม
กด sub สองครั้ง <laughs> เจริญจริงๆ
เห็นปุ่มไลค์ไหมครับ นั่นน่ะปุ่มถูกใจแล้วก็ปุ่มด้านข้างอาจจะถูกใจยิ่ง
มันเอาออกไปแล้วเว้ยอ๋อมันยังมีนี่หว่าแต่ไม่บอก
<laughs> ยังมีแต่เอายอดออกแต่เอายอดออก
ถูกใจยิ่งถูกใจยิ่งกว่าแต่กลับข้าง ถูกใจยิ่งกว่าแต่แค่กลับหัว
ฉันพร้อมแล้วได้ศาสตร์
มาเปิดรายการยังไงดีเนี่ย
ต่อยเล่นเกมไง
สวัสดีหัวคีคนทองทุกท่านนะครับ
เฮ้ยเหี้ยติดอีกแล้วอ้า
เฮ้ย เฮ้ยนอนได้เหรอ
นอนได้
นอนได้นอนได้นอนดินอนดูดิ
อ้าวกูไม่ง่วง
ไอ้เหี้ยติดอีกแล้วตรงจุดนี้
เฮ้ย
อ๋อ
ไหน
อย่าขวางเตียงดิ
เอ้ยไม่ง่วงจริง
กูไม่ง่วง
ฉันไม่ง่วง
ฉันไม่ง่วง
ฉันยังไม่ต้องการที่จะงีบตอนนี้อ่ะฮะ
ขอเพิ่มเสียงเกมแป๊บอยากเสียง
เน่
ฉันควรที่จะไป
เกมดัง
ด้านขวา
กินอาหารเย็นได้แล้วตอนนี้กูหิวมากหิวมากเลย
เฮ้ยไฟดับ
นะ
ปิดไฟ
แป๊บนึง
ปาเนน้ำเนน้ำ
ขอลดเสียงพวกมึงก่อนไอสัตว์มันดังเกินเสียงเกมว่ะเสียงเกมกูลดไว้เบาเกินเฮีย
เฮ้ย open close
เฮ้ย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  Roblox
เฮ้ยโรบโรบเฮ้ยเฮ้ยมาดิเน่มา
ว้าวดิ
เฮ้ยอย่าขวางไอ้เหี้ยเอ้า
อ้าว
ใคร
เปิด
ไม่แม่ง
เอ้า
พยายามไม่มัน
กูเอา กูติด
มีวิธีออกอยู่แต่ค่อยๆค่อยๆ
<laughs> อะไรเนี่ย
เฉียงตัวเฉียงตัว
ข้างๆเฉียงตัวเฉียงตัวเฉียงตัวได้ป่ะ
อ้าวบั๊กแรกของเกมเอาไงเนี่ย
ช่วยกูด้วย
เฉียง เฉียงตัว
ได้แล้ว
เออ
เฮ้ย
ได้ละเออ
มาแล้ว
เนี่ยมันเปิดตู้ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตู้เสื้อผ้า
นึกว่า กูนึกว่าต้องไปหยิบ KY ซะแล้ว
อุ้ยตกใจ
ใช่ป่าวะ
มา แล้วไปทำไมเห็น
เฮ้ยมันเปิดเหี้ย
เล่นอะไรวะ
ประเด็นเห็นประตูโหว่งอ่ะเห็นประตูโหว่งอ่ะ what the fuck น่าจะบั๊กอีกแล้วเหรอกูบั๊กกราฟิก
เยอะ
ไปกูไปแล้วนะ
อันนี้ใครเล่นอันนี้ใครเล่นประตูหรืออีกคนเล่น
อุ้ย ใครเปิดประตู
เนี่ย
เปิดคนเดียวเปิดคนเดียวต้องเปิดคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ
คลิกซ้ายคลิกขวา
เนน้ำดิเนี่ย เอาเนี่ย
ปิดประตูไปละ
นอนไปเนี่ยไปนอนกันดีกว่า
เฮ้ย
ให้ตายเลย
อุ้ยขอบรรยากาศเกมผีหน่อยนะครับ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้
กูเปิดเฮ้ย
กูจะเปิด
ปิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จะเปิดประตูเลยนะ
กูจะเปิดดู
ใครปิดวะ
เอา
นี่แม็กซ์กลูม
แม็กคือใครวะ
แม็กซ์กลูม
ไปละ
มิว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 
ไปละ
หายตัว
Someone already bathroom show me
เฮ้ยมิกหายไปแล้ว
มันล็อก
เฮ้ยใครใช้ห้องน้ำอยู่อ่ะ
มันล็อกอ่ะ
ไปทางนั้นมา
ตัวอะไร ว้าย
ปวดเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
ว้ายอ๋อ
เฮ้ย
ไม่มีใครสนใจมิกเลยวะ
เฮ้ย ตั้งหัวแม่งดิ
เฮ้ยนี่ไงเล่นพูได้
<laughs> มิกหาย
เล่นพู ได้
My dad love playing pool
นะ
พ่อฉันชอบ
พ่อฉันชอบเล่นพูลมากเออหมายแปดดิ
เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนึงซับไม่ทัน พ่อฉันเล่นพูมากแต่ตอนนี้ฉันยังไม่อยากเล่นพูเมื่อกี้นี้ซับไม่เหมือนอะซับไม่เหมือนกัน
พ่อ
ให้ตายเถอะ
จริง
อืม
เสียงอะไรอะทุกคนกูลดเสียงเกมก่อนว่าเดี๋ยวได้กินแน่
มันบอกว่าพ่อฉันชอบเล่นพูมากเลยแต่ฉันก็ไม่รู้ concept ของการเล่นอยู่ดีอะนะแล้วฉันก็ไม่อยากเล่นด้วย
นี่เชี่ยกูตกใจนี้กว่าเชี่ยแม่งอยู่ด้านหลังแล้วแม่งตรงมืด
ตรงนี้เปิดได้อ่ะ เอ้ยคือจะบอกว่าประตูกูบักอะเห็นเป็น อะไรอะเห็นเป็นโปร่งใสโปร่งใสเข้าไปเลยอะเหมือน hack map ยังไงไม่รู้วะ
ๆเหรอ
เหนื่อยล้า
จงเดิน
จงเดิ
อืม
เข้า
skin กูน่ากลัวเหรอมิว
มึงรออยู่ที่มืดๆอ่ะแล้วมึงก็บอกมา
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ใครเข้าไปอยู่ในตู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เชื่อกูต้องให้คนอื่นระบุด้วยกู skin กูน่ากลัว
หัวใจกูจะวาย
<laughs> กูเองอะ
โคตรเหี้ย อยู่ที่ตู้เปิดมามีคนอยู่ ฉันหวังว่า
บางสิ่งบางอย่างข้างนอกนั่นทำให้ฉันกลัว
มันจะเป็นภาพที่พี่สาววาด
ใครปิดตู้วะ
อ่าฮะภาพที่พี่ผาวา
มันมืดจัง มีบางอย่าง
นก นกชนิดนี้นกพันธุ์อะไรกัน พันธุ์อะไรกันแน่คอมพิวเตอร์
อะไรก็ตามที่มันอยู่ในความมืดฉันกลัวหมดนะเฮ้ยห้องนี้เราเข้ากันยังอ่ะ
เชี่ยได้ใคร
เราอีกแล้วเหรอ
<laughs>
นี่หันไปอีกด้านหนึ่งทำไมเห็นหัวคนขาวๆอยู่
โอ้โหเลียนแบบเลียนแบบเลียนแบบไอ้นี่เลยชั้นบนยังสำรวจไม่เสร็จอ่ะ เฮ้ย
อะไรวะ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวสำรวจตรงนี้กันเหรอ <laughs> ตกใจหันมาข้างหลังหาย
แสงสีม่วงอ่ะ
เนี่ยแต่เนี่ย
เฮ้ยนี่มันแสง
ข้างหน้า
ไฟ UV
ยังข้างหน้ายังไม่ไปแต่อันนี้ attic น่าจะห้องใต้หลังคาเปล่าวะ
ใช่ห้องใต้หลังคา
ยังไม่มีเหตุผลที่จะไปห้องใต้หลังคานะตอนนี้
ไอตอนเริ่มเกมเขาบอกว่าเขาหิวไม่ใช่เหรอ
ข้าง เราหิวแต่เราอยากสำรวจไงเรา
ล็อก
เออ
เป็นคนขี้
อ่า
ล็อก
เสือกไง
ล็อก
คนคิดเสียง
เฮ้ยเรารีบไปที่คอนเทนต์หลักกันดีกว่าเดี๋ยวบ้านกูจะเสียงดังแล้ว
เนี่ยไปดิ ไปดิไปดิไปดิไปชั้นล่างอะ
โอเคปะ
แล้วห้องครัวอยู่ไหนห้องครัวอยู่ชั้นล่างใช่ปะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
น่าจะอยู่ชั้นล่างแล้ว
เนนำเนนำเนนำมิกให้แนะนำให้แนะนำ ตากล้องตากล้องตากล้องต้องนำ
ดูมิกดิ
มึงน่ากลัวกว่าผี
เออบอกแล้ว
<laughs> อยากรู้จริงๆอยาก
แล้วมันยืนอยู่เฉยๆด้วยนะ
เฮียโทรศัพท์สั่นตกใจแล้วนึง
รู้จริง <laughs> โอ
เฮ้ย้หนกเปล่า ไม้อย่าพึ่งให้แนะนำ
อ่ะ ตากล้องเบื้องหลังฮะตากล้องเบื้องหลัง
เอาละ เออแต่กล้องต้องเป็นเบื้องหลังดิ
อ๋อไม่นะอ้าวอ๋อชั้นใต้ดินปิดล็อก
อ้าว
อ้าวงั้นเนี่ยตามมาเบื้องหลัง เนี่ยเห็นตอนนี้ป่ะเห็นประตูข้างหน้าเปิดป่ะนั่นแหละห้องครัว
เหรอเอ้ยทางออกเหรอ
ใช่
ว้า เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เออ
แล้วทำไมทุกคนอยู่นี่
กูตกใจ
เอออ๋อ cutscene ไง
Go back to sleep ครับ โอเคกูกลับบ้านกูนี่ก็ได้
โอเค ไปนอนเดี๋ยวา
เออกูไปนอนละกูไปนอน
ไปนอนนี่คือไปนอน
กูไปนอนชีวิต
ในเกมใช่ไหม
กูนอนชีวิตจริงแล้วกูไปละบาย โอ้ยเหี้ย
เมื่อมึงไม่รอให้กูเล่นมุกก่อนนะมา
Interact
เลี้ยวทางไหนก็เหมือนกันแหละ
ใช่เดี๋ยวทางไหนก็เหมือนกันแหละบ้านเฮียนี่มันบ้านสี่เหลี่ยม
แสงจันทร์มันช่างสว่างเหลือเกิน
อืม ตกใจอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เสียงอะไรเมื่อกี้
ก่อนห้องนอนอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนห้องนอนอ่ะ
นั่นไม่ใช่ห้องเรา
นี่ไม่ใช่ห้องเราห้องเราอยู่นู่น
อ้าวนี่ใช่ห้องเราเหรอ
ห้องเราอยู่โน่นปะ
เฮ้ยทำไมห้องเรามืดอ่ะ
ห้องเราอยู่สุดทาง ก็เราไม่ได้เปิดไฟไง
ใครยังอาบน้ำอยู่เลยเนี่ย เขามารยาท
ชิเน่
you know
ขวา <laughs>
อะไรวะ
ดูโดนยืน
โอ้โห กูหลอน
cutscene ว่ะ
cutscene อีกแล้วเหรอ
สิ้นเลย เอาหน้าออกไกลจอก่อนไหม
ไอ้เหี้ย
ตึงไม่ใช่
กูเห็นนะ
อยู่ตรงนั้นไหม
กูเห็นนะตรงหน้าต่างนะ
อ้าว
เอา
เอ้า
อ้าว อุ้ยไฟมืดมากทำไมอ่ะ
หัวใจ หัวใจนะไหม
อ่ะแป๊บนึงนะไอพิวโทรมา
เดี๋ยว
ดู cutscene ไปก่อน
สู่ cutscene อะไรอ่ะ เหมือนมันโหลดไม่ทันอ่ะ What the fuck แสงไฟอะไรวะน่ะ รถเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห แม่งเอ่ยฉากโหลดไม่เสร็จไอชิบหาย เน็ต 56K จริงๆ เรามาโผล่ไหนวะเนี่ย
เดวิลวูดฟอเรส
ป่าหนัก ป่าไม้หนัก
ฮะ
เดเดเดวิลนะ
อ๋อ devil อ๋อนึกว่า heavy เมื่อกี้ฟังผิด ไม้ป่าเดียวกันมีคนอยู่ตรงนั้นสวัสดีครับ
ป่าปี
ไม่รอเนี่ย
อ่าฮะ ให้รถชนตายได้ไหมอยากลองจัง
ก็ลองดู
ไม่เอาดีกว่า กูยังไม่อยากเป็นผีนั้น
มึงรู้เปล่ามึงมีไฟฉายสองอัน
ฮะอ๋อมีอ๋อกด F ได้เหรอ
ใช่
อ๋อโอ้โหให้ความรู้สึก
double ไฟฉาย
double ไฟฉายเหมือน
มา
แล้วตรงนี้มีคน้
มาแล ว เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ เฮ้
อะไรอ่ะ
ทำไมประตูหน้าถึงไม่เปิดล่ะฉันคิดว่านั่นจะนึกว่าสวนสาธารณะนี้เขาจะเปิดให้นะฉันต้องล็อกเนื่องจากว่ามีปัญหาด้านการตกแต่งใหม่แต่ฉันคิดว่าน่าจะเปิดให้เข้าได้แล้วตอนนี้นะตอนนี้ กุญแจอยู่ไหน ดูเหมือนว่าเหมือนทำหาย <laughs> ชิบหายทำหายอ่ะฉันคิดว่าน่าจะหากุญแจที่นั่นได้
เออ
ครั้งล่าสุดที่ฉันเจอฉันเชื่อว่าน่าจะอยู่ในแถวห้องน้ำเหรอ
เชื่อว่าท่านกำลังทำความสะอาดห้องน้ำอยู่นะท่าน ก็กุญแจน่าตกที่นั่นแหละ
ใช่ประมาณนั้น
เออใช่ที่ห้องน้ำน่ะอาจจะ น่าจะล็อกอยู่แหละแต่ไม่รู้สิลองเปิดดูก่อนแล้วกันอาจจะมีกุญแจอยู่ที่นั่นสักที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ฉันคิดว่า
อ่า ฉัน
เอาขยะไปทิ้ง
ได้ไปทำเอาขยะไปทิ้ง
ฉันเอาขยะไปทิ้งตอนนั้นเหมือนกันซึ่ง
ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ
อ่ะฮะมีสองที่แล้วนะอ๋อใช่ขอบคุณ
โอ้โอเคขอบคุณมากเลย ว่าแต่เราจะไปหาได้ที่ไหนอ่ะ กุญแจนายน่ะ
แยกกันภาคทำไมวะไอ้เหี้ย
เออ เอาละเอาละเอางั้นพากกันไหมพาก
เออตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ ฉันกำลัง relax ตัวเองอยู่นะงานของฉันคือการเฝ้ามองเหมือนแบบเฝ้า ดูป่านี้เอาไว้นะถ้าคุณคิดว่ามันไม่ เหนื่อยจริงไม่ ไอ้เฮ้ยว่าแต่ฟักเดี๋ยวนะขอเรียงคำพูดกันถ้านายคิดว่ามันไม่ ดีพอแล้วก็ฉันไม่รู้เหมือนกันนะต้องทำไงต่อ
เราต้องไปหากุญแจสินะ
ใช่
ครับ
ใช่
อ้าวแล้วคนภาค คนภาคกูไปไหนวะ
ขี้เกียจพากอะไรอ่ะ
อ้าว
เอ้า <laughs> กูก็รอตบตั้งนาน ได้เลยครับ
ห้องน้ำ
ฉันคิด
โอเค
อยู่ตรงไหนอันนี้ปะ
ว่าน่าจะ
ห้องน้ำนี่ไงห้องน้ำ
โชคดีครับผมจะหา
เอ๊ะอันไหนห้องน้ำหญิงอันไหนห้องน้ำชายนะ
อันนี้ห้องน้ำฉิงแน่เลย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้ายเหี้ย
ทำไมเปิดแรงจังวะ
แย่ไปนะ
เฮ้ยเยอะตกใจสัตว์
โอ้ยเหี้ย
เปิดทีละคนเปิดทีละคน
โอเคโอเคใครจะเปิดมึงบอกกูใครจะเปิด
ใครจะเปิดเปิด
กู
โอเค
โอเคปะ
examine เช็คดู
เออ
อ่า
exam
ปามิกไปกันดีกว่า
เฮ้ยเขาจะขังเราไว้ในห้อง
มีประตูอยู่ใน มีประตูอยู่ใน
ตัวอยู่ในช่อง
ช่อง
โอ้ย
อยู่ข้างหลัง เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยประตูปิดประตูปิดออกไม่ได้ไฟดับไปก็พี่
เฮ้ยอยู่
เดี๋ยวไม่ใช่ฟาสโมเว้ย ในห้องนี้เข้าได้
มาดิ เฮ้ยไปไหนกันวะกูกล้า
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเหม็นว่ะ
อยู่ดีประตูห้องน้ำก็เปิดเอง
บ้ากูเปิดเองกูเปิดเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยใครวะเนี่ย อ๋อ
ฉันรู้อยู่แล้วแหละ
นี่ไง ตรงนี้ กุญแจห้องน้ำมันน่าจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
มันล็อก โอ้ย
ครับ
เฮ้ยถังขยะ
ทำไมเสียงหัวใจมัน
จ้า
โอ้ตกใจ เหี้ย
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
อันนี้เสียงรถบ้านในมิกหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แป๊บนึงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เสียงในเกมเสียงในเกม
แป๊บนึงนะลดเสียงเกมกันไอสัตว์กูว่าเสียงเกมดังไปหน่อยนะ
รถอีกครั้งหนึ่งกูปิดเสียงแล้ววะ
ใช่รถอีกหน่อยคือรถอีกหน่อยนึงก็เสียงดับไปเลยอะ
รถไม่ได้แล้ว
โอ้ยตกใจคนนั่งให้มันมีอยู่แล้วนี่หว่า
เฮ้ยตกใจคนนั่ง
เอ้า
ไม่หน้ามันเปลี่ยนวะเนี่ย หรือหน้าเหมือนเดิม
หน้าเหมือนเดิมหน้าเหมือนเดิม อ๋อ นี่ไงรถคันนี้มาจอด
ใช่เหรอคันนี้เหรอ
อืม
เออ
ตรวจสอบดิเฮ้ยขึ้นมาแล้ว
ขึ้นได้เหรอ
เฮ้ย ไปเลย
ขึ้นได้อะ เนี่ย
มันบอกว่า explore the forest อ้าว ต้องสำรวจป่า
ไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่อันนี้มันขึ้นอะไรแล้ว
เราได้กุญแจ
มัน
ถังขยะวะ
มายังอะ
กุญแจอยู่ที่ใคร
ยังไม่ได้หรือเปล่า หรือมีคนเก็บแล้ว
ใครได้กุญแจมาบ้างยังอะ
ไอ้อย่างนะ
ยัง อย่าบอกนะว่ายังไม่มีใครเก็บอะ
อ่ะเข้าไปดูต่อเข้าไปดูต่อ
เนี่ยกุญแจอยู่นี่
เออ เนี่ย
ไหน
เนี่ยกุญแจ
นี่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 
โอ้นี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
ถังขยะถังขยะ
ฮะ
เดี๋ยว
ไหนวะ
กุญแจอยู่นี่
กูเปิด
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจอยู่นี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 ่
แป๊บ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 นึง
ไหนไหน
นี่
กูเปิดประตูห้องน้ำบลูทูธว่ะ
อ๋อ อ้าวอ๋ออันนั้นเฮ้ยไม้กุญแจอยู่นี่
ไหนกุญแจต้องเก็บให้
โอเค
อันนี้กุญแจบาทรูม
อ้า ลืมเปลี่ยนภาษา
อันนี้กุญแจบาทรูม
อ๋อแสดงว่าเราขายห้องนี้
ใช่แต่เมื่อกี้นี้กูเปิดห้องน้ำบลูทูธว่ะ
จ้าเอ๊ะอ้าว ยังไงวะ
เนี่ยอยู่กูอยู่ข้างนอกนะกูอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะ
เฮ้ยอ๋อ
อ๋อนี่มันเปิดห้องนี้
โอเค
เปิดทะลุอ่ะนะ
<laughs> เปิดบลูทูธเปิดบลูทูธ
ใช่
ตรงนี้ต้องมีอะไรปะเอ้ยได้ถังขยะปะ
จ้าเอ๋
นี่ไงนี่ไง
ใช่ที่เขาบอก
เนี่ยกุญแจอีกอันนึงเนี่ยกุญแจอีกอันนึง
ไหนวะเอ้ยกุญแจอีกอันนึง
อือฮึ
ออกมาก่อนเดี๋ยว
เจ๋ง
เงอเราไม่มีเงา
มันคือกุญแจอะไรอ่ะ
กุญแจเกต
เงอเราไม่มีเงา
เฮ้ยเราไม่มีเงาเหรอเราไม่เฮ้ยมีดิ
กูสะดุ้งหลายรอบแล้วนะเฮ้ย
อ๋อ ไม่มีเงาสะท้อน
<laughs>
แล้วเราเอากุญแจนี้ไปทำอะไรนะ
กุญแจเปิดประตูนู่นหลังจากนี้คือกูไม่รู้เรื่องแล้วนะกูมาได้ไกลแค่สุดประมาณนี้แหละ
อ๋อ
เอาแล้วไง
โอเค
เอาแล้วไง
เช่นเดียวกัน
เริ่มแล้วสินะ
เอาละ
แล้วเรามาที่นี่ทำไมเรามาที่นี่ทำไม
ท่านก็อยากจะถามนายเหมือนกันแหละ
เอาละนักเรียนนักเรียนเรียงแถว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 
โอเคครับ
แถวตอนลึกหรือแถวตอนกว้างครับ
แถวแถวแถวตอนเลยครับไม่ใช่แถวหน้ากระดานตอนเรียงหนึ่งครับตอนเรียงหนึ่ง
ฮะ ฮะ ฮะฮะคุณครู
นี่นะครับ เอ้ารับตลอดนะ
เรียงตามความสูงนะครับนักเรียนสูงเท่าไหร่กันบ้างเรียงตามความสูงครับ
พื้นมันไม่เท่ากันนะฮะครู
ผมสูงสุดนะครับผม
ไม่เท่ากัน
สูงสุดอยู่นี่เลยครับ
สูงสุดอยู่หลังสุดครับสูงสุดอยู่หลังสุด
อ๋อ
เดี๋ยว
แล้ว
ครับ
แต่ว่า
ผมอยู่หลังสุดผมอยู่หลังสุดใช่ป่าวะ
เออ
งั้นกูอยู่
ผมสูงสุดเลยครับ
คนที่สอง
สูงสุดเลยครับ
ผมอยู่คนที่สองครับ
ผมสูง
เป็นละ
ผมอยู่คนที่สองนะ
อ๋อผมอาจารย์สูง 120 ครับ
ตอนที่สามฮะ
ครับผม
ผมสูงสุดเลยครับ
โอเคมามามา
ไปฮะวันนี้เรามาทำอะไรที่ป่ามืดๆอย่างนี้เหรอครับ
ออกนะ วันนี้ทัศนศึกษาที่ป่าหิมพานต์ครับวันนี้ครูจะพาไปดูลิงแล้วก็สัตว์น่ารักทั้งหลายโคอาล่าแล้วก็แพนด้านะครับนักเรียน
ทำไม อาจารย์ครับทำไมเราต้องมาตอนกลางคืนครับ
เพราะว่าแพนด้ากับโคอาล่าเป็นสัตว์กลางคืนมันจะออกหากินตอนกลางคืนอาหารที่มันกินเป็นหลักนั้นจะมีเลือดสดๆลูกตามนุษย์แล้วก็ตับนะครับตามมานะครับเด็ก
ถ้างั้นผมก็จะขอให้อาจารย์นั้นดิ่งลงไปหาสัตว์พวกนั้นเลยครับ
อยากเห็นอาจารย์ป้อนอาหารสัตว์ฮะ
อาจารย์ครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ครับ
ๆโอ้ไม่ได้ครับ
อาจารย์ไปศึกษาที่ไหนมาครับ
ไอ้ เขามันชันหน่อยนะนักเรียนค่อยๆเดินกันนะครับ
อาจารย์ครับสัตว์เหล่านั้นมันอยู่เขาชันขนาดนี้เหรอครับ
ฉัน
เหล่านั้นมันอุ๊ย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 ต้องไปทางไหนซ้ายหรือขวา
ได้หมด
เอาละครับเราใกล้ถึงจุดที่จะได้เห็นวิวของสัตว์กันแล้วนะครับนักเรียนอุ้ย
ครับ นี่เสียงสัตว์แน่ละฮะอาจารย์
เมื่อกี้อาจารย์เหมือนเห็นว่าจะมีสัตว์อะไรกระโดดลงไปด้านล่างนะครับอืม
อาจารย์ผมเห็นคนใจดีป้อนอาหารสัตว์ครับ
ผมยังไม่เห็น ผมยังไม่เห็นครับ
เอาเมื่อ กี้นักเรียนไม้ไม่เห็นคนแบบ
อ๋อ
ดิ่งลงไปเป็นอาหารสัตว์เหรอครับ
อ่ะ
มองไม่เห็นแสดงว่าของผมน่า
เรา
เอาเชี่ย
จะ
กราฟิกไม่โหลดนะครับ
เอาไป
อาจารย์ฮะ
ไม่กราฟิก
ทางไหนวะ
เด็กขาดหนึ่งคนครับ
ไม่เหรอ
<laughs> ไปทางไหนวะ
เอาจาน
คนไหนฮะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวนับนับนับตลอดนับ
หนึ่ง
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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
สาม
ทางไหนวะ
หายคนหนึ่งคะ
เออเจอแล้ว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 นี่
อาจารย์
<laughs>
หลงหลง
นักเรียนไปไหนมาครับเนี่ย
เห็นตรงนั้นมีเห็นตรงนั้นมีตะเกียงเหมือนกันก็เคี้ยวไปทางนั้นครับ
อ๋อ
อาจารย์ฮะต้องลงโทษเด็กคนนี้แล้วฮะให้กระโดดลงไปให้เป็นอาหารสัตว์เลยฮะ
อาจารย์
อ้าวทุกคนจับไหล่กันไว้ต่อเป็น รถไฟฉิกฉักนะครับเราจะได้ไม่หลงกันนะครับ
จานครับแป๊บหนึ่งครับ จานครับจานครับแป๊บหนึ่งครับ
ได้เลยครับ
ครับผมครับผมว่า
ผมข อเพิ่มแสง brightness ก่อนครับมันมืดมากครับ
ไม่ใช้ฐานตากบแล้วนักเรียน
ฐานตากบคืออะไรเหรอครับ
กูเป็นครูตอนไหนวะกิรติ
อ้าวอ้าว
กูเป็นครูผู้ช่วยไง
<laughs>
เออผมเป็นครูผู้ช่วยอะครับ
สว่างแล้วครับเย่ไม่ต้องกลัวแล้ว
เรียน
โอเคเราจับไหล่กันไว้เราจะได้ไม่หลงนะครับนักเรียน
ไปเลยครับคุณครูเดี๋ยวผมดูนักเรียนคนอื่นเอง มายัง
มาแล้วครับ
เอาแหละ
อ๋อทางเดิม
อ๋อมันไปเหมือนกัน
อ๋อทางเชื่อมทางเชื่อมนะครับนักเรียน
บันไดอาจจะชันหน่อยนะครับเดินระวังกันนะครับ
ใช่ครับหวานเจี๊ยบหวานทางเชื่อมหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ
ครับไปเป็นอาหารสัตว์ครับ
<laughs>
อันนี้เป็นทางเดินที่เราจะได้เห็นทางข้างซ้ายนะครับจะเป็นหมีโคอาล่ากินคนนะครับดูเอาไว้นะครับ
ไหนครับ
ไม่เห็นสักอย่างเลยครับ
นักเรียน
ไม่เห็นนะฮะ
อาจารย์
เห็นแต่ป่าครับ
อาจารย์
อุ๊ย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 เสียงอะไร
แล้วตรงนี้น้ำตกครับ
อาจารย์ระวังครับข้างหน้าข้างหน้าสะพานมันพังครับ
อุ้ย อ้าว
ไม่พัง
อ้าว
เหี้ยมีคนกล้าตายไปก่อนเราไปดูดู
<laughs> อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
What the-
ฮะ
อะไรวะ
มาจากไหนฮะอาจารย์
เหมือนเดี๋ยว
จากที่อาจารย์อ่านในหนังสือประวัติศาสตร์หน้าที่
กู
42 อันนี้จะเป็นรองเท้าของบิ๊กฟุตนะครับ
แต่
สัตว์ตัวนี้เป็นมิตรมาก
แต่เดี๋ยวเมื่อกี้หลอนหรือเปล่าวะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรร่วงลงมาจากน้ำตกวะ
มันไม่กินคนแล้วมันก็ขี้อายมากๆเลย ใช่เหรอ
เออน่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือไก่ย่างปะวะ
ยาก
เฮ้ยไม่หรอกนักเรียนไม้คง
นักเรียนมาหิวแล้วแหละไง
อาจจะหิวก็ได้ครับ
น่าจะหิว
ยังอยู่ครบกันไหมครับโอเคครับ
เขาอาจจะหิวจนตาลาย
นักตลอด นะ เจอยู่ครบครับอยู่ครบครับผมครูผู้ช่วยเดี๋ยวจัดการให้เอง
ครูผู้ช่วยเหรอเอ้าเปลี่ยนเป็นครูผู้ช่วยตอนไหนวะเนี่ย
เอาเป็นผู้ช่วยแล้วโอเค
เอาก็เป็นครูผู้ช่วยเป็นนักเรียนที่เป็นครูอีกทีหนึ่งไง
สุดยอดไปเลยครับ
หัวหน้าห้องเหรอหัวหน้าห้อง
ใช่ผมเป็นหัวหน้าห้องเอง
ข้างหน้ามีกิ่งไม้ระวังเดินชนกันด้วยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
โหแล้วไม้ใหญ่ขนาดนี้อาจารย์ไม่
นี่งูหรือกิ่งไม้วะเนี่ย ลายเหมือนงูเลย
โอ้โห
งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
กูชิเกล
กูฉีเบล อืม
อาจารย์ฮะสัตว์ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ลึกขนาดนี้เลยเหรออาจารย์
มันเป็นสัตว์สงวนครับนักเรียนแล้วมันขี้อายมากๆเราจะต้องเดินทางเพื่อตามหามันนะเสียงอะไรอะ
แต่ผมเองครับอาจารย์เวลาเข้าป่านะได้ยินเสียงน้ำให้เราตามน้ำไปฮะอาจารย์ผมจำได้ผมศึกษามา
หลอน วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ว่ามึงดูแบกคิวมากไปนะนักเรียน
ฉันเจอ
เฮ้ย
อาจารย์
นกตัวหนึ่ง
อันนี้ เป็น ถ้าน้ำ เอ๊ะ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 มันไม่ค่อยแข็ง
เออ
ท่าน้ำแม่
แรงหรือเปล่า
ท่าน้ำแม่นาคหรือเปล่าอาจารย์
จารย์ จารย์ ผมเกลียดสะพานมากเลยอ่ะ
ครับ ทำไมอ่ะ
จากอดีตชาติของผมมัน <chuckles> จำได้ว่าสะพานอะไรที่น่ากลัวมากเลย
เอาล่ะในเมื่อมาถึงสะพานกันแล้วเราจะเข้าสู่กิจกรรมของค่ายกันนะครับเป็นกิจกรรมทดสอบความ
ค่ะ
อาการ
กล้าเมื่อกี้นักเรียนมิกบอกว่านักเรียนมิกกลัวสะพานงั้นนักเรียนมิกต้องทดสอบความกล้าเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็ชนะใจตัวเองนะครับเชิญนักเรียนมิกเดินนำครับผม
<laughs>
หลังสินักเล่นมิก
ต้อง หันหน้าด้วยนักเรียนมิก
เดี๋ยวไปเลยไม่มีอะไรหรอก
อ้อย
ไม่บอกแล้วไม่มีอะไรหรอกแล้วพวกมึงไปไหนกันเลย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ด้วย
โอ้ ตอนนี้กลับมาครับนักเรียนมิกเดินไปแล้วครับ
อาจารย์ไม่มาด้วยกันเหรอ
เหมือนมองตาก็รู้ใจ
เฮ้ยตรงนี้มีให้อ่าน The side water here is irregulate
ไหนไหนขออ่านหน่อยมันอยู่ไหนวะอ่าน อ๋อจะ มันอยู่ไหนวะก็จะละ
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
โอเคสถานที่นี้ มันพิเศษมากสำหรับตกปลาอือฮึ
ใช่
น้ำรู้สึกจะใสมาก น้ำใสมาก
นักเรียนเดินตามมานะครับ
อ่า
เฮ้ยย่าอยู่ดีก็จอมืด
เฮ้ยตก อุ้ยตกใจ
ตกใจเอ้ย
โอ้นี่ไงสะพาน
มาทีละ
ดูเหมือนว่าตรงนั้นมีเครื่องปั่นไฟอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีฆาตกรมาดักซุ่มรอผมระหว่างปั่นเครื่องหรือเปล่านะผมว่าเครื่องน่าจะเปิดจาก ข้ามรั้วต้องไปเช็คที่ถ้ำแล้วแหละบางทีอาจจะมีบางสิ่งน่าสนใจอยู่ที่นั่น
โอ้
ระวังเย็ดแม่
โอ้ย
โอ้
เหี้ย
อ่า
คนให้อาหารโคอาล่าอีกแล้วเหรอครับจาน
ไม่สะพานต้นไม้ถล่มไม่ใช่ต้นไม้ถล่มต้นไม้ล้มฮะ
อ๋อนึกว่าคนให้อาหารโคอาล่า
ผมปั่นไฟกันละ
ระวังนะระวังปั่นสี่ระวังฆาตกรไมเคิลไมเคิลกำลังดูอยู่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดหลายรอบเลยเกิน พอแล้ว
ไปครับนักเรียนมึงปิดทำไมอ่ะบอกให้เปิดอันนี้เลย
เอ้า เอาผมเปิดให้ครับ
เอาล่ะข้างหน้านี้จะเป็นกรงของ เป็นเสือเขี้ยวดาบแล้วนะครับนักเรียน
อ่ามันเปิดแล้วอาจารย์
จานแต่เสือเขี้ยวดาบมาสูญพันธุ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอจาน
อันนี้เป็นการสร้าง DNA ขึ้นมาใหม่จากของนักวิทยาศาสตร์ Press F to use the lion
อ๋อใช้เป็นตั้งนานแล้วครับ
ทำไมเราใช้ flashlight อาจารย์จานมี flashbang ป่ะจาน
โท
แบงแบงแบง
โทนแฟตแบงโทนสโมก
จานเคยได้เคาน์เตอร์ป่ะจานปา flashbang เข้าไป
โทนแฟกแบง โทนสโมก
โอ้เหมือนข้างหน้าจะมีกล่องนะครับนักเรียนต้องตีกล่อง
ตีกล่อง
เฮ้ย
ยัง
ไว้
เอาละเราช่วยกันผลักนักเรียนวืด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ชาตินี้จะเสร็จไหมเนี่ย
เฮ้ยได้
โอเคเรียบร้อย
ไปแล้วไปไป จานจาน
พอว่าไง
จาน
ว่าไงครับนักเรียน
กล่องลอยได้
ฮะ
โอ้
ตึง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 
เออ
อาจารย์อธิบายให้หน่อยฮะทำไมกดลอยได้
ตึง ตึง ตึงตึง
เออมันเป็น
ตึง
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ขอบคุณมากครับให้ผมไปหาไปดูในเลคเชอร์อีกแล้วใช่ไหมฮะแม่
ว้าว
จานรู้ทางใช่ไหมครับ
เอาแหละเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนเวลาที่เราเจอทางแยกสิ่งที่เราต้องทำนั้นมี4ข้อด้วยกัน1นักเรียนต้องเลือกนะครับไก่จิกเด็กตาย2ใช้ขวดหมุน3เดาก็วงล้อสปิน4ไปทางไหนก็ได้นักเรียนเลือกครับ
ผมขอ
ซ้ายผ่านตลอดคะอาจารย์
ผมขอเสนอตัวที่ห้าครับ
อะไรครับ
ก็คือการเดินออกไปแล้วครับ
ส่งเด็กชายมิกไปครับ ตัวเลือกที่ 6ครับจาน
ไม่ได้นะ ผม
นำครับจาน
อ๋อจานรู้ทางอยู่แล้วดิเพราะฉะนั้นจานจะพามาทางที่ถูกนะครับ
โอเคได้เลยครับได้เลยแล้วทำไมกูวิ่งไวกว่าวะ
ถูกได้ละฮะ
จานถูกยังไงอาจารย์มัน
อ้าว
มีทางแคบอยู่ไปได้ครับอาจารย์น่าจะไปได้ลองโดดขึ้นไปดู
ตันอาจารย์
ขอโทษครับ
นักเรียนนายรู้ได้ยังไง
ขอโทษครับไปไม่ได้ครับขอโทษ
ไปไม่ได้ งั้นเรากลับนะครับนักเรียน
อ๋อกลับบ้านใช่ไหมครับ
จานผมบอกแล้วว่าเลี้ยว
กลับบ้านดิ
อ่ะกลับบ้านไป
กลับบ้านเอ้ยไม่ใช่จานผมบอกแล้วว่าไปทางนี้ผู้จานไม่เคยฟังผมเลยอะ
ทางนี้ก็ตันนะ
ไม่จานคิดไปเองใครบอกว่าตัน
อ่ะ
อุ้ย
ปั๊บ
ขวา
ติดอ๋อ
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาปีซ้ายบรรลัยชิบหายพอกัน
เจียอะไรกัน
เอาละครับเดินตามมานะครับนักเรียนทุกคน
ตามอยู่ครับ
อาจารย์ต้องเป็นคนยังไงฮะพาเด็กทัศนศึกษาที่นี่อะฮะ
เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นี่เป็นบทเรียนใหม่ของโรงเรียนเลยนะครับเนี่ย
และอาจจะเป็นบทเรียนสุดท้ายด้วยนะครับจาน
ใช่
นักเรียนได้เป็นหนูทดลองไม่ดินักเรียนได้เป็นแบบผู้บุกเบิกบทเรียนใหม่ของอาจารย์
เป็นรุ่นแรก
โอ้โหแล้วสะพานอย่างนี้แล้วสะพานอย่างนี้
ระวังด้วยนะครับ ระวังร่วงหรือระวังมีมือไปจับลงไปนะครับนักเรียน
ว้า
ถ้ามีผมก็จะจับมือจานต่อครับ
<laughs>
จานผมเห็นแสงด้านหน้า
ต้องเดินไปทางสว่าง แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งนะใครทัก
เอออาจารย์
อาจารย์ผมได้ยินเสียงคนสวดมนต์ ที่ในประเทศไทยหรือเปล่าอาจารย์ เสียงแล้วทัทุยปะ
เฮ้ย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  you มานี่มานี่เฮ้ย you มานี่มานี่มานี่
มาละ
เอากูมาเฉยเลยมาเถอะ
อ้าว
จาน ผมได้ยินเสียงคนสวดมนต์ที่นี่ประเทศไทยหรือเปล่าจาน
อ๋อ
จาน
โอ้ชิตเอาอีกแล้วเหรอ
จานพามาที่ไหนเนี่ยจาน
เรามาจำทางกันนะครับ
จานผมจำทางได้
เอ๊ะเสียงอะไรอะ
จริงเหรอ
ใช่ผมจำทางได้
ซ้ายที่ซ้ายแล้วก็ตรงยาวแล้วก็ซ้ายซ้าย
จำได้ฮะไป
โอเคจำได้เนาะไป
จำได้ครับ
ได้จาน
เอ้ยนี่นี่นี่นักเรียน200คิวครับลุย
ยังไม่ได้จำเลย
อะไรอะไร
ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย
ไม่มีมั่วนะ
เนี่ย
เอาเล่นกลัวอะไรกันมา
ของมงกตมันจะมีอะไรได้ยังไง ไม่อยู่เลย
อู้
กูว่าแล้วกูบอกแล้ว
จานผมขอกลับไปดูแมปใหม่จาน
อ๋อ
เราก็ไปดูแบบกันเดี๋ยวเราดีกว่านะครับ
โอเค
ทางน่าจะไม่ work ก็ได้จาน
อาจารย์นั้นมาคิดตัวอะไรอาจารย์
โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะเขาไม่ให้ไปทางง่ายๆว่ะกูว่าไอ้เกมเนี้ย
ไม่อะเขาไม่ได้ไปทางง่ายจานดูทางง่ายดิมันตันหมดเลยอาจารย์
มันตันหมด
ไปทางไหนได้บ้างวะ
เราต้องไปทางต้องไปโค้งสองเลี้ยวซ้าย
เออว่ะ ต้องไปทางนั้นแหละ
จาน
เลี้ยวซ้ายตรงไปตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรง ตรงอย่างเดียวเลย
จาน
เราจะไปยังไงถ้ามีผี
ผมมีไอเดียสร้างสรรค์ จานผมมีไอเดียสร้างสรรค์จานจานต้องหาจานต้องมีผู้เสียสละจานเป็นผู้ใหญ่จานจะต้องไป
ว่ามา เฮ้ย อย่างนี้แล้วใครจะนำนักเรียนล่ะ
ไม่เป็นไรผ ม ไม่เป็นไรครับผมเป็นหัวหน้าห้องผมจะดูแลความเป็นอยู่ของนักเรียน
อ่า
อ่า
เอง
อ่าโอเคแล้วเนี่ยมีคนนำแล้วอาจารย์
จานตามผมมานะ
เรามีหัวหน้าห้องที่ดีจริงๆเลย
ไปละ
มัน
อาจารย์ถ้าให้อาหารมันน่าจะอิ่มนะอาจารย์ลองไปให้อาหารมันสิ
มัน จริงเหรอ
เออ อาจารย์จัดไปให้เลย <laughs> อาจารย์ให้มันเร็ว
เพราะว่า
จานเชื่อผมตรงนี้ปลอดภัย
จาน
ทำอะไรอะ
จานเชื่อผมตรงนี้ปลอดภัยมันไม่มาหรอก
จานดูนั่นสิ
มันมาไม่ได้นะ
มันทำอะไรอ่ะ
ลูฟี่หมวก ลูฟี่หมวกว่า
ลูฟี่หมวกฟาง เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วทุกคน
แต่เราต้องตรงตามมันไปนะจาน
เฮ้ย
ผมควรเชื่ออาจารย์ใช่ไหม
จานตามผมมา จานตามผมมา
เสียง
ตามผมมา จานตามผมมา
ของไหน
โค้งหน้าเลี้ยวซ้าย
เอ๊ะทำไมเสียงมันอยู่ด้านหลัง
ผม
ไม่มีหรอก
เลี้ยวซ้ายสุดเลยจาน
คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเอง
วิ่งกูวิ่งละ
คิดเองคิดเองคิดเองบ้าด่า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 
เออ
บากาบากาเดสบากาเดส
ปากกาปากกา
ไปทางขวาจากทางขวา
บากาเดส บากาบากา
เอาแล้ว นักเรียนจะทางได้ใช่ไหมอ่าถูกปะเนี่ย
จำได้ถูกจานจานอย่าดูถูกผม
ทำได้
ก็ไม่ได้ดูผิดสักหน่อย
หัวหน้าห้องของเราฉลาดจริงเลย
ผมบอกแล้วผมอ่ะเป็นถึงหัวหน้าห้อง10 ปีซ้อนเพราะตอบถูกทุกครั้ง
เฮ้ยมึงสอบฉัน
สิบปี
ซ้ำชั้นหลายปีจังเลยวะ
สิบปียังไม่จบอ่ะ
ใช่
ซ้ำชั้น
ใช่ผมจำชั้น <laughs> ซ้ำตลอดเลยจาน
เอา ช้ำสัน
ผมซ้ำเลยครับแต่เนี่ยเห็นว่าจานผมยังพูดภาษาไทยไม่คล่องเลย
ซ้ำ
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ย โอเค
อ้อ
เห็นไหมจานผมพูดไทยยังไม่คล่องเลย
ตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ย
เออ
อ๋อ
อ้าว
ออกไปแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ตอนนี้อยู่หน้าโหลดอยู่อะ
โอ้
มันไม่ยอมโหลดให้เลย
อุ๊ย
อ๋อมีกด G
กด G เปิด Inventory กด F เปิดไฟอ๋อผมนึกว่าทำไฟฉายหายซะแล้ว
กดโถ